ครับผมต่อมาเราจะมาเปรียบเทียบถึงความแตกต่างของ New iPad นะครับกับ iPad สอง กันว่ามันต่างกันยังไงบ้าง เริ่มจากที่ความหนาก่อนเลยครับ ที่บอกว่า New iPad หนากว่านะครับปึ๊บก็ลองดูครับ จริงๆแล้วถ้าผมว่าถ้าดูอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่ตัวนี้หนา เก้าจุดสี่ มอมอ นะครับ ส่วนตัวนี้ แปดจุดแปด มอมอ ก็แค่ประมาณครึ่งมิลเท่านั้น ไม่เห็นนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะให้เห็นในรูปที่ผมถ่ายให้ดูว่ามันหนากว่านิดเดียวจริงๆเหลื่อมมานั่นคืออย่างแรกครับ อย่างที่สองก็คือเรื่องของน้ำหนัก The New iPad นะครับ จะหนักจะหนักอยู่ที่ประมาณ หกร้อยหกสิบ กรัม ส่วนตัวนี้ประมาณ หกร้อยอะครับผม ก็หนักกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ นะครับ ซึ่งถ้าถือแค่ช่วงแรกๆอาจจะยังไม่รู้สึกเท่าไหร่ แต่ถ้าไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่ามันหนักได้หนักอะครับผม New iPad ถ้าถือเล่นนานๆนะฮะ โอเคครับ ต่อมาอย่างที่สามนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของกล้อง เนี่ยครับกล้อง ขอเบามือหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะแตก กล้องของทั้งสองตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าขนาดมันไม่เท่ากัน ตัว The New iPad มันเลนส์มันจะกว้างถึง สองจุดสี่ นะครับ ซึ่งกว้างกว่าทำให้ถ่ายภาพได้ชัดกว่า และความละเอียดก็ต่างกันด้วยนะครับ ต่อมาจริงๆแล้วที่ต่างกันอีกก็จะมีเรื่องของแรมนะครับ แรมตัว New iPad จะเป็นหนึ่งกิก ส่วนตัวนี้ยัง iPad สอง ยังเป็น ห้าหนึ่งสอง อยู่ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือแบตเตอรี่ขนาดความจุนะครับ The New iPad มาถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก เอ้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก มิลลิแอมเลย ส่วนตัวนี้มาประมาณ หกพัน กว่านะครับ ก็เกือบสองเท่า แต่ว่าถึงกัน แต่ว่าการใช้งานก็ได้ สิบ ชั่วโมงเท่ากันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องใหญ่กว่าเพราะรองรับหน้าจอนะครับ ต่อมาก็คือจุดเด่นของมันเลยครับ เรื่องของหน้าจอ Retina นะครับผม Retina Display สังเกตได้จากตัวไอคอนนะครับผม ที่มีตัวอักษรด้านล่างอยู่ นี่ The New iPad นะครับ มันจะคมชัดมากกว่านะครับ ลอง โอเค แล้วถ้ามาดูของ iPad สอง นี่ครับ ตัวนี้อาจจะยังแตกๆดูหน่อยนะครับ หรือว่าชัดๆไปเลยก็เข้า Setting นี่ครับ ตัวหนังสือมันจะยังไม่เนียนเท่าไหร่ ถ้าเป็น New iPad นะครับ ก็จะเนียนกว่าค่อนข้างมาก นี่ครับ ดูสีของหน้าจอ เดี๋ยวลองเข้าเว็บนะครับ เข้า Safari นี่ครับ ลองดู ว่าตัวไหนดูแล้วสบายตากว่ากัน ซึ่งผมก็คิดว่าจะเป็น New iPad แน่นอนนะครับ อาจจะยังไม่เห็นเดี๋ยวผมนี่วางทับกันเลย โอเคนะครับ ส่วนเรื่องความเร็วนะครับ เดี๋ยวผมลองเปรียบเทียบให้ดูในการเข้าเว็บผ่าน Wi-Fi เครือข่ายเดียวกันพร้อมๆกันนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ในตอนนี้บางที iPad สาม ไอตัว New iPad ก็จะเร็วกว่า บางทีตัวนี้ก็เร็วกว่า มันสลับกันไปอะครับ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงในความเร็วไม่ต่างกัน แต่ที่ต่างกันคือตัวนี้ชิปประมวลผลมันจะเป็น เอ ห้า เอ็กซ์ มีเรื่องการประมวลผลกราฟิกอะไรจะดีกว่าตัว iPad สองถึงสองเท่าอะครับ โดยคร่าวๆก็ความต่างของมันก็จะมีประมาณนี้ครับผม